ลาเมืองกรุง กลับมาทำสวนที่โคราช เจเน็ตเขียวลาเมืองกรุงกลับบ้านเกิดทำสวนที่โคราช เป็นอีกนักร้องสาวที่มุ่งมั่นทำงานหนักมาตลอดสำหรับเจเน็ตเขียว ทั้งงานร้องเพลง งานแสดงและงานอีเวนต์ต่างๆ รวมทั้งยังลงทุนทำรีสอร์ทที่เกาะช้าง จังหวัดตราดด้วย แต่ดูแล้วเหมือนกิจการที่เกาะช้างอาจจะไม่ราบรื่นนักทำให้นักร้องสาวต้องเป็นหนี้ ล่าสุดนักร้องสาวเจเน็ตเขียว เปิดใจถึงเรื่องนี้ว่าเป็นหนี้ตั้งแต่ทำรีสอร์ทที่เกาะช้าง ตอนนี้เหลือหนี้อีกประมาณ สาม ล้านบาท เบื้องต้นนำบ้านที่โคราชไปเข้าแบงก์ สามจุดห้า ล้านบาท แต่ก็ยังไม่หมด ตอนนี้จึงเตรียมขายบ้านที่อาศัยอยู่ที่ปัจจุบัน ในอำเภอเมืองนนทบุรี โดยตั้งไว้ เจ็ดจุดห้า ล้านบาท หากใครสนใจสามารถติดต่อมาได้ เพื่อนำเงินไปใช้หนี้ จากนั้นเงินที่เหลือเตรียมนำไปเปิดร้านกาแฟที่โคราช พร้อมตั้งใจย้ายกลับไปอยู่บ้านเกิดเช่นกัน โดยไม่อยากอยู่กทมแล้ว แต่ถ้ามีงานจะเดินทางเข้ามาทำ ส่วนหนึ่งอยากกลับไปอยู่บ้านกับพ่อแม่ ที่ตอนนี้อายุมากแล้ว ตนเป็นแค่นักแสดงก็ไม่ได้เงินเยอะเท่ากับเจ้าของหนัง แต่มีผลพลอยได้คือ ตอนนั้นตนโด่งดังมาก จึงมีงานจ้างติดต่อมาแบบไม่ขาดสาย จนสามารถมีเงินนำมาสร้างบ้านหลังใหญ่มากที่โคราช เพื่อให้แม่ได้อยู่ประมาณ หก ล้านบาท รวมถึงตอนนี้ตนก็มีซื้อที่ไว้แล้วด้วยประมาณ สิบสองถึงสิบสาม ไร่ นอกจากนี้ก็ยังมีบ้านที่กรุงเทพอีกหลัง